ครับผมปิงปองครับธนาบดีธรรมสิทธิ์ครับ ทัศนศิลป์รุ่นที่ 11 ครับ ปีการศึกษา 2530 ไม่อยากพูดปีครับดูแก่ <laughs> ก็ ให้เลือกสักเรื่องหนึ่งมาเป็นความประทับใจคงยากนะครับ เพราะว่า 4 ปีเนี่ยมีเป็นพันเรื่องมั้งครับ แต่สิ่งที่ได้รับอย่างชัดเจนที่นี่นอกจากความรู้แล้วก็การศึกษาที่ดีแล้วก็คงเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับ เพื่อนที่นี่เป็นเพื่อนที่ยังคงคบค้าสมาคมกันอยู่จนทุกวันนี้ นะครับ ช่วงวันนี้กลับมาผมรู้สึกเหมือนว่าผมก็เหมือนเปิดเทอม แต่ปิดเทอมนานไปหน่อยปิดเทอมไป 20 กว่าปี ก็ตื่นเต้นครับ ก็ จริง ๆ แล้วที่นี่ให้อะไรหลายอย่าง ผมว่าตอนผมเรียนเคยมีคนบอกว่าเราเรียนเป็นเป็ด รู้ไปหมด เป็ดทัศนศิลป์ แต่ก็ วันนี้ก็ได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราพอรู้บางอย่างถ้าเราไปต่อยอดเองมันก็เป็นประโยชน์ครับ ชีวิตเดินไปข้างหน้าได้ด้วยลมหายใจของศิลปะที่นี่จริง ๆ ครับ